เอาละครับผมตามคำขอครับวันนี้ผมจะมาสอนแต่งปืน PP19 นะครับผมซึ่งเป็นปืนใหม่สาย SMG ที่โคตรจะดีนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกต่อนะครับว่าเล่นยังไงให้เก่งขึ้นแล้วก็แต่งยังไงให้ดีที่สุดนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาบอกต่อแล้วก็สอนทุกคนนะครับก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนช่วยๆกันผมจะได้แบบสอนแต่งปืนอื่นด้วยนะครับแล้วใครที่อยากให้ผมทำอะไรแบบไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าปืน PP19 เนี่ยมันมีดียังไงนะครับก่อนอื่นต้องพูดแบบนี้ก่อนละกันนะครับคือปืน PP19 เนี่ยตอนนี้ผมก็เล่นไปจนเลเวลมันตันไปแล้วนะครับซึ่งก็ใช้เวลาเล่นนานพอสมควรนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าปืนกระบอกนี้นะครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเลยละกันโดย damage นะครับผมบอกไปเลยว่า damage มันต่ำจริงๆครับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแรงแบบสู้กับ Assault Rifle Man o' War อะไรแบบนี้เนาะก็น่าจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ข้อดีของมันนะครับหนึ่งเลยอัตราการลั่นกระสุนค่อนข้างเร็วครับรวมถึงกระสุนปืนโคตรเยอะครับเยอะมากจริงฮะรวมถึงความแม่นยำก็เยอะนิ่งก็นิ่งครับ reload กระสุนก็เร็วรวมถึงซูมก็เร็วด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าทำไมผมถึงแต่งแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือลำกล้องปืนนะครับซึ่งลำกล้องปืนเนี่ยผมใช้เป็น OWC Markman นะครับซึ่งอันนี้ผมต้องบอกไว้เลยว่ามันลดความเร็วในการเคลื่อนที่ 2% ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งอีก 8% นะครับและที่สำคัญก็คือลบไป 16% ระยะเวลาการเล็งนะครับนั่นก็คือว่าโอ้โหตอนนี้มีเสียงอะไรไม่รู้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับก็ลบไป 16% ระยะเวลาการเล็งยิงนะครับทำให้เล็งช้าขึ้นเยอะมากนะครับถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วมันจะเพิ่มมาเป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับรวมถึงระยะ damage ค่อนข้างเยอะมากครับ 35% เลยนะครับแล้วก็จะได้ลบ 13.9% แรงดีดแนวนอนนะครับบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้แรงดีดแนวตั้งไม่ต้องไปใส่มันเยอะนะครับแต่ก็แรงดีดแนวนอนเนี่ยต้องใส่ให้เยอะๆนะครับเวลายิงไกลๆจะได้นิ่งเนาะต่อไปก็จะเป็นพานท้ายครับพานท้ายใช้เป็น RTC นะครับเจ้าตัวนี้มันจะได้เป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิง 10% นะครับแล้วก็ 8% ตัวกระตุกเนี่ยเวลาโดนยิงในระยะไกลกับระยะกลางนะครับก็จะทำให้ยิงนิ่งขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็จะลบเป็นแรงดีดแนวนอนอีกแล้วนะครับบอกได้เลยว่าของแต่งเซตนี้เหมาะสำหรับคนที่ฝึกเล่นมากๆนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อเสียแบบไปบวกกับเมื่อกี้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นอีก 10% ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งนั่นเองเวลาเราซูมเนี่ยมันก็จะเดินช้าลงนะครับแต่เดี๋ยวก่อนเนี่ยผมจะมาบอกข้อดีของมันนะครับต่อไปเลเซอร์ครับก็ช่วยแก้ทางหน่อยนึงนะครับลดระยะเวลาการเล็งยิงนิดนึงนะครับ 8% แล้วก็ได้เป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอีก 9.2% นะครับผมจะเน้นแบบแรงดีดแนวนอนแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเยอะมากนะครับส่วนสุดท้ายคลิปหลังครับใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับจะได้ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอีก 11.6% แต่ว่าลบอีก 4% ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งอีกแล้วนะครับโอ้โหจะเดินช้าไปไหนวะอันสุดท้ายเนี่ยครับสำคัญมากถึงมากที่สุดนะครับก็คือ magazine นั่นเองครับปกติที่เมื่อวานผมเล่นใช่ไหมผมใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับมันจะบวกอีก20ความจุ magazine ก็คือมี84นัดนะครับค่อนข้างเยอะมากเพียงแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับคือตอนแรกผมมีความคิดว่ามันน่าจะมีกระสุนเพียงแค่30นัดใช่ไหมแต่จริงๆแล้วค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมก็ลืมแล้วมีเท่าไหร่วะประมาณ40กว่านะครับเดี๋ยวลองไปดูในเกมแล้วกันแต่ว่าข้อเสียนะครับก็คือมันจะลบ 20% ระยะ damage แล้วก็เจาะเกราะหรือว่ายิงทะลุกำแพงไม่ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นไปนะครับตอนแรกผมใช้เป็นลำกล้องปืน OWC Markman นะครับมันจะได้เป็น35นะครับระยะ damage นั่นเองก็จะไปหักล้างกับ magazine เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าระยะการยิงเนี่ยมันก็จะเพิ่มมาอีก 10% ก็ถือว่าดีเหมือนกันครับแล้วที่สำคัญเนี่ยครับถ้าใช้เป็น magazine ปกตินะครับคือค่อนข้างที่จะเบามากครับยิงใครไม่ค่อยตายเลยยิ่งแล้วใหญ่ระยะไกลนี่คือยิงใครตายยากมากครับผมก็ใช้เป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับก็จะได้เป็นตัวคูณ damage ร่างกายนะครับคือจริงๆแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าศัพท์นี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับมันใช้ยังไงแต่เวลาใช้จริงเนี่ยผมรู้สึกว่ายิงแขนขายิงหัวยิงอกเนี่ยมันจะแรงขึ้นครับอันนี้ด้วยความที่ผมเข้าใจแบบนี้แต่ว่าถ้าใครเข้าใจแบบถ่องแท้นะครับก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับค่อนข้างงงเหมือนกัน <laughs> ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคือมันก็ทำให้เราเนี่ยยิงศัตรูได้ตายง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าใส่เจ้าตัวนี้จะทำให้ปืนแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับส่วน perk ผมก็จะใช้ประมาณนี้เลยนะครับก็คือใช้ perk แดงวิ่งเร็ว 10% แล้วก็ใช้เป็น perk เขียววิ่งผ่าน trip mine แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็ Dead Silence เหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกทุกคนก่อนนะครับของแต่งที่ผมแต่งในวันนี้เนี่ยก็เป็นความดีความชอบของผมเองนะครับอาจจะไม่ได้ดีที่สุด 100% นะครับยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับผมก็ใช้แบบนี้ลง rank ก็พอสมควรนะครับมันเหมือนกัน ถือว่าแรงนะครับและที่บอกไปนะครับคือที่มันลบความเร็วในการเล็งนะครับหรือว่ามันเล็งช้าลงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะดูจากเปอร์เซ็นต์หลายๆอย่างเนี่ยแต่จริงๆแล้วปืนนี้ยังไงมันก็ซูมเร็วเหมือนเดิมครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ใช่ปัญหานะครับรวมถึงซูมแล้วมันเดินช้าใช่ไหมอันนี้ผมก็คิดว่าไม่ใช่ปัญหาเหมือนกันครับก็ถือว่าวิ่งเร็วเหมือนกันเพราะว่ามันเป็น SMG นะครับโอเคพูดมาหมดเลยครับเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันใน rank กันเลยดีกว่าโดย rank ก็จะเป็น rank Legendary นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับทุกคนแล้วใครอยากจะดู PP19 ลง BR นะครับแล้วก็มาสอนแต่งเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง600ไลค์ด้วยนะครับไม่ได้ขอมานานมากช่วยๆกันหน่อยละกันนะครับทุกคนโอเคป่ะเสียเวลามานานแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับ let's go เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่3ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับได้เป็น Shorthouse ครับในโหมด Domination คือผมไม่ได้เปิดด่านวางระเบิดนะครับแต่ว่ามันเล่นเป็นพวก team deathmatch กับ Domination นะครับทุกคนโอเคมาลองกันหน่อยดีกว่าว่า มันจะดีขนาดไหนนะครับคือจริงๆแล้วผมก็ทำการ warm มานิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนในวันนี้นะแต่เมื่อวานนี้เล่นเกือบทั้งวันเลย ไปครับ บอกไว้เลยว่า Domination ในโหมดนี้เหลี่ยมเยอะมากเหมือนกันนะครับขอตั้งสติหน่อยแล้วกัน น่าจะตึงโอ๊ย โอ้โห DRH เอาเก็บปืนเราไปด้วย โอเคได้ เก็บปืนใช่ไหมไป ในแรงผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้ตึงเหมือนกันเนี่ยครับตึงทุกช่วงครับ Legendary อุ้ยโอ้โหใจโลไปไม่ทัน ป่าดิครับอัดตัวไปก็ได้แรงอยู่แต่ถ้าผมเล่นปืนนี้เนี่ยผมจะเน้นช่วงหัวนะครับแต่ว่าจริงๆก็โดนอกซะส่วนใหญ่แหละ <laughs> มันไม่ได้เล็งง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคอันนี้ผมก็ cover เพื่อนนะครับให้เพื่อนเหยียบจุด B ได้ โอเคโอ้แรงมากครับทุกคนเห็นป่ะถ้าใส่ magazine ตัวนี้บอกได้เลยว่าแรงขึ้นเยอะมากนะครับ เอา เฮ้ยโอเค อุ้ยเกือบตาย เอาว่ะ ถือว่าแรงมากเลยทุกคนแล้วก็ความนิ่งเนี่ยแรงดีดแนวนอนน้อยมากครับ มันเหมาะสำหรับปืน SMG มากๆเลยนะครับการแต่งแบบนี้ เพื่อนโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังเลยเอ้ยเอาว่ะได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะ มาดิครับจุด C เพื่อนจุด C จุด C 3จุดเฉยว่ะเฮ้ย โอ้ยตัวนี้ไม่ทันจริงๆครับ โอเคเพิ่งได้ไป6 kill วะเนี่ย โอ้ตายแล้วตายแล้วขอสัก20 kill พอ ปั๊มโอเค ต้องขอโทษทุกคนนะครับใน rank ผมขอใช้เป็นพวก skill ช่วยแล้วกันนะครับ คือถ้าผมไม่ใช้ผมก็กลัวจะแพ้ไง โอเคเพื่อนแจมมีบ้าข้างหลังไม่มี ย้ายจุดไปจุด A แล้วว่ะ ตรงกลางเฮ้ยเดี๋ยวเห็นไหมครับผมประโยชน์ของการที่ลบการกระตุกนะครับถ้าเมื่อกี้ผมกระตุกเยอะกว่านี้ ผมน่าจะตายแล้วนะครับ โอเคเพื่อนเก็บไปแล้วใช่ป่ะ ไปจุด A เพื่อนจึ๊บ ไม่มีคนขอหลบหน่อยละกัน เฮ้ย หวัดดีเพื่อนหวัดเดเฮ้ยโอ้โห มันมาเร็วกว่าว่ะโอเค11 คิวเลยครับเป้าหมายผมก็สัก25ไป วันนี้จะมาโชว์การเล่นปืนอย่างเดียวเลย เทคนิคการเล่นก็เหมือนเดิมครับผมการเล่นก็ต้องมีเหลี่ยมนะครับทุกคนเล่นอย่าไปปะทะแบบ 100% นะครับ โอเคกระโดดสไลด์ยิงไปฮะโอ้ยเต็มหัวไปดิ โอ้ยผมยิงไม่โดนมารอบนี้ โอเคเฮ้ย ชื่อเหมือนพี่แฟรงกี้เลยว่ะ ใช่ปะ โอ้โหพี่แฟรงกี้แอบกลับมาเล่นปะเนี่ยโอ้โหจบแล้ว โอเค ตอนนี้ก็แต้ม 75-34 ก็ถือว่านำมาเยอะเหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้เราได้ไป3จุดไง ไปจ้า จุ๊ ติดคานบนไหมเนี่ย ไม่ติด มีหรือเปล่า ฮัลโหล what's up เฮ้ยมาดิครับมาดิครับชอปเปอร์เหรอหมดยุคแล้ว มาดิครับโอ้โห อัดข้างล่างเลยพี่ มาดิ มาเด้มาเด้พี่แฟรงกี้เหรอแฟรงกี้มังกี้โอ้โหแฟรงกี้มังกี้มาทั้งพี่ลิงทั้งพี่แฟรงค์สรุปรหัสใคร ของใครวะเนี่ยดำไม่รู้เหมือนกัน กลัวมาก โอเคมาแล้ว เอ้ย2 คิวไปดิ โหเอาเรื่องว่ะกระสุนมี64ครับเมื่อกี้ผมพูด40ผมพูดผิดไปกระสุนอย่างเยอะเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้หลุดปะเนี่ย เอาไม่ตาย ไม่น่าจะทันแล้วทุกคน มันฟื้นหรือยังเอาฟื้นแล้วครับเอาตัวนี้ก็ได้เฮ้ย มาเด้ มาเด้โอ้ยคิวแหลก คิวแหลก โอ้ยมันขยับว่ะโอเค23คิวเลยครับโอ้ยถือว่าเดือดอยู่นะรอบนี้ขอสัก3คิวไป ได้2คิวอะ โอเคแจ่มว่ะแต่ว่า Operator Skill ถ้าไม่คับขันจริงๆผมจะไม่ใช้นะครับ มารู้หมดแหละว่าจะเดินมาฮัลโหล แต่การเปลี่ยน magazine นี่โคตรเท่เลยว่ะทุกคน อันนี้ magazine เหรอวะเนี่ย เฮ้ย หูยดักเฉยว่ะ ตอนอ๋อมันมี UAV นี่เองน้ำมันโอ้ย โอ้โหนึกว่าเพื่อนวิ่งด้วยกันเลยเมื่อกี้ ได้ยินเสียง น่าจะอยู่บนโบกี้ครับ ไม่เป็นไร หายไปไหนหมดวะเนี่ย จุด B โอเคเรียบร้อย เริ่มเงียบว่ะเริ่มเงียบ เฮ้ย โอ้เรียบร้อยแบบนี้ไป <laughs> ถ้าปล่อยทันนี่ฆ่าตัวตายนี่ยังดีกว่าแล้วเนี่ย <laughs> หุยมันได้จุด A กับจุด C ไปแล้วอ่ะทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย ไปแต่แต้มของเราก็นำเหลือเฟือเหมือนกันนะ จุด B จุด B ไปนู่นละ ตัวนี้ก่อนก็ได้ โหแรงมากครับทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นพวกด่านไกลๆเนี่ยถ้าไปสู้กับพวก sniper ผมก็คิดว่าน่าจะยากนิดนึงนะครับแต่เมื่อวานเท้าความไปผมก็พูดว่ามันซูมยากนะครับเวลาซูมแล้วเล็งยิงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มองเป้ายากนะครับอันนี้ผมก็ confirm ว่ามันก็ยากนิดนึงแหละ อ้าวสเปโร่ว่าไงฮะ หัวเรื่องว่ะ แต้มชนะแบบขาดลอยบอกเลย <laughs> จึ๊บขอปิดฉากได้บอก อุ๊ยเยอะเกินเยอะเกิน มันหลบไปไหนกันวะน่ะ อ้าวไม่ทัน โอเคครับผมทุกคน โอ้ถือว่ากระหน่ำเหมือนกันรอบนี้ไปเพื่อเป็นการตอกย้ำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกตากันเลยดีกว่าครับไป โอเคครับผมรอบนี้ได้มาเป็นด่าน Summit ก็ใกล้อยู่นะทุกคนถ้ามันไกลกว่านี้ผมก็คิดว่าน่าจะเล่นลำบากนะครับผมก็ลองเอาไปเล่นในด่านวางระเบิดบ้างแล้วนะครับก็ถือว่าเล่นได้แต่ลูกซองเกลื่อนไปหน่อยนึง ด่านวางระเบิด <laughs> ไม่มีด่านตาไหนไม่เจอลูกซองอะทุกคน เฮ้ยอะไรเนี่ยเปลี่ยนร่างต่อหน้าต่อตา ไป โอเค เฮ้ย เอาทำไมไม่โดนวะน่ะ โอเค เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ อย่าเห่าเพื่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโห ทางซ้ายทางขวาเฮ้ยเพื่อนไม่ยิงอ่ะเฮ้ย เห็นเป็นเพื่อนเหรอวะน่ะ <laughs> ทำไมมันไม่ยิงกันวะ จบแล้ว โอเคตอนนี้ก็ได้จุด C แต่ว่าจุด B เขาจะ คลองไปแล้วอุ้ยซ้ายมือก็มี ไม่เอาไม่เอาไม่เอายังไม่ไปแล้วกัน โอเคมาเดี๋ยวผมจะ ตุยที่บ้านเอ้ย อย่า โอเค โหตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะตึงกว่าตามเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ เพื่อจะเอาจุด A จริงดิ จุด B จุด B ไม่มีปาแฟลตเอ้ยนั่นไง เฮ้ยเพื่อนระวัง โอ้ยโอ้โหขวามือมา มัวแต่เล็ง <laughs> หุยตึงว่ะตึงว่ะทุกคนตึงว่ะ จุด B ก็กำลังจะเอาแล้ว ขอเอาจุด A ช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน ไป เห็นดีครับรออะไร ปึ๊บ ตาเอ๋ อยู่ไหนอีก เฮ้ย ตาเอ๋ข้างบน มาดิครับการจุกมันระดับพระเจ้าบอกเลย This is God เฮ้ยของใครวะของเพื่อนปะ ผมไม่กล้าเดินตรงๆไปว่ะตอนนี้ไม่มีเพื่อนเราครบเลย เอ้าเนี่ยผมชอบเอ้ยผมชอบอะไรล่ะผมโคตรเกลียดเลยเวลามันโดดจากที่สูงมาแล้วตัวมันไม่ smooth อะทุกคนมันลงมาแบบบุ๊บอะไรแบบเนี้ยแล้วเวลายิงอะคนที่กระโดดอะมันยิงง่ายกว่าคนที่ เล็งคนที่มันกระโดดลงมาอ้าวงงเลยครับ <laughs> ไป อย่าไปหยองเพื่อนโอเค ช่วยกันเหยียบจุด B หน่อยปะ โหหลังก็มาว่ะ ทุกคนแต่รอบนี้เพื่อนเราไม่ค่อยเหยียบเลยว่ะ เอาไงดีวะเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ พยายามจะเหยียบช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ ไป เฮ้ยแต่เพื่อนเราบู๊จัดเลยนะเว้ยทุกคนไม่ค่อยเหยียบเลยนะ เอาแล้วเจองานหยาบเลยฮะ นอนไปวิ่ง ได้อยู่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  ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อโอ้โหรถมา โอ้โหโดนรถคิวด้วย <laughs> จบข่าวในพระราชสำนัก ตอนนี้จุด B เราก็ได้นะครับก็โอเคอยู่ แต่ตอนนี้ดูตึงมากเลยอะ โหเป้าเล็งยากมากครับ คือมันกดลงแล้วมันไม่ค่อยเห็นนะครับทุกคน จุด B ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยยังมี โอเคขวามืออีกตัวหนึ่ง โอเคสวย ได้อยู่ถือว่าคุมจุด B ได้ครับอุ้ยไอตัวนี้มาอีกแล้วต้องพยายามหลบเพื่อนเอาหน่อยโอเคสวย จุด A ว่ะ เอาเดี๋ยวช่วย สวยเพื่อนโอ้โหมาลาดนี่ว่ะตอนนี้ <laughs> หาใครไม่ค่อยจะเจอเลยตอนเนี้ย ผมจะไม่ใช้สเปโร่เด็ดขาด ถ้าไม่จำเป็น แต่เพื่อนเราได้คิวเยอะกว่าผมแล้วผมไม่ยอมแล้วไอ ผมไม่ยอมแล้วจังหวะนี้ อยู่ไหนกันวะ โอ้ย ไม่กล้าเหยียบทุกคนตัวนี้ เอาไม่ตาย เอาไม่ตายโอเค เรียบร้อยฮะ โอ้โห มีคน MVP ว่ะรอบนี้ผมไม่ได้ MVP อะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรฮะผมจะต้องสู้ต่อไปแต้มห่างกันแค่400อะ404 ตัว ผมต้องไป MVP ให้ได้แต่ว่าเพื่อนเราก็โหดเหมือนกันนะครับรอบนี้ จืบ จืบ ก็มาดิครับจุด C หรออุ้ยโดนไฟกำ มอบเลย <laughs> โดนไฟอยู่บนหัวแบบนี้ก็หลบยากครับทุกคน โอเค ปั๊บ โอ้ โอเคเฮ้ยจุด A ว่ะ เหิมเกริมและเหิมเกริมหลังโอ้โห ยิงระยะประชิดขนาดนี้ โอเคตอนนี้เหมือนศัตรูจะ เหยียบไม่ได้สักจุดเลยว่ะทุกคนเอาเรื่อง จุด A ยังปลอดครับเอ้ยมันปลอดได้ไงล่ะเนี่ยใครวะเนี่ย โอ้ถือว่าแรงมากเลยครับใครที่อยากใช้ไปลงแรงเนี่ยก็ลองแต่งแบบตามแบบผมได้นะครับแต่ว่าถ้าติดขัดตรงไหนก็ลองแก้ดูนะครับ โอเค มันไปจุด A กันแล้วเหรอ ไต่ ไม่ทันอีกแล้ว2รอบแล้วนะ Predator ตรงเนี้ยโอ้ย เอ้ยโอ้โหจะเอาพวงมาฟันหัวผมเฉย เอาว่ะ โอ้โหแต้มก็ จะได้ MVP ไหมเนี่ยสูสีจัด ข้างล่างข้างล่าง เฮ้ย โดนยิงตรงไหนวะ อยู่ไหนกันวะเนี่ย โอ้โห timing โอ้ได้อยู่ <laughs> เกือบตาย เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน เล่นละหนึ่ง <laughs> ไป โอ้โห โหรอบนี้นี่พากเหนื่อยเหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> เล่นด้วยพากด้วยเหนื่อยเหมือนกันนะครับ Domination นี่ค่อนข้างที่จะนานเหมือนกัน เอาเลยว่าจุด B ได้หรือเปล่า จึ๊บ โดนไฟไปดอกหนึ่ง เพื่อน โอเค ได้สิครับ โอ้โห จบเลย โอ้ ผมโดนแต้มทิ้งห่างแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย
Captured Charlie.
ไปครับ จุด B มันยังไม่ได้เลยทุกคน แต่ว่าแต้มก็ยังไม่ได้ห่างอะไรกันมากนะครับ อันตรายอยู่เด้อ เอาวะ ขาบ้านเอ้ย มาดิครับ เอาฟรีไปเด้ จึ๊บ จึ๊บ กำแล้ว โอ้โห ขวาก็มา ไม่น่าลงมาเลยวะ ใจร้อนไปหน่อยนึง โอ้โห ห่างกันไปประมาณ 300 ไม่ไหวแล้วครับทุกคน ขอใช้ระเบิดเวลา ก็ไม่ได้อยู่ดี โอ้ จบแล้ว อ้าวแลกกันเฉย จบแล้ว คือOperator Skill โล่นี้เนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะมารีวิวอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะ จุด A แล้วก็เกิดหลังผมแน่เลยวะ เออจริงๆด้วยครับทุกคน นอนดีกว่า เอ้ยเลือดเหลือหนึ่งอีกแล้ว ทำไมดวงดีจังเลยวะรอบนี้ โอ้ข้างหลังไล่มาอยู่ ได้ไป3จุดครับ จึ๊บ ไม่ทันใครอีกแล้วรอบนี้ มาดิ มาดิ มีเปล่า ไม่มี โอเค โอ้3จุดเลยว่ะทุกคน แต่ว่าแต้มห่างกัน 300-400 ตลอดเลย ผมน่าจะไม่ทันเลยครับ แต่ที่หนึ่งของเราก็โหดมากเลยนะรอบเนี้ย มาดิครับ มาดิครับ โห ไม่ไหว เลือดน้อยไป โห อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ไม่น่าทันเลยทุกคน ปิดฉากเลยแล้วกัน ปาม โอเค เรียบร้อยครับ <laughs> แต้มห่างกันอยู่ 300 โอเคผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ให้ครบ 600 ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปรีวิวใน BR บ้างนะครับผมทุกคนนะสำหรับใครที่เล่น BR ด้วยนะครับ ก็ลองไปแต่งตามกันดูได้นะครับสำหรับ MP ใน EP นี้เนาะโอเคไว้เจอกันใน EP หน้าละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมากๆครับ บ๊ายบาย